สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านเลย สวัสดี FC ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ฝนตก วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ฝนตกมากเลย เห็นเมื่อเช้าฟังข่าวเขาบอกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดนะฮะ เพราะว่าดวงพระอาทิตย์ไปตรงกับอะไรกันไม่รู้ทำให้เกิดปฏิกิริยาโลกร้อน ร้อนมาก แต่ จังหวัดตราดไม่ใช่ครับ <laughs> ฝนตกครับ เดี๋ยวจะให้ดู ฝนตกน่าดูเลย ป๊อกแป๊ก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  ตอนนี้ผมกำลัง ขึ้นงานครับ กำลังจะเตรียมบรรทุก วันนี้จะ ใส่ของเยอะนิดนึงนะครับ จะบรรทุกไป มหาชัย น้ำหนักประมาณ3ตัน8เกือบ4ตันนะครับ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ ใครที่อยากเข้าร่วมชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะก็สามารถกดเข้าไปใน Facebook ได้นะครับ เขียนคำว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ พวกชาวรถบรรทุกก็จะอยู่ในนั้นกันเยอะแยะมากมาย เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนมารู้จักกัน แล้วก็ทักทายช่วยเหลือกันนะครับ วันนี้ผมจะบรรทุก อาหารทะเลก็คือปลานะครับ ปลาหลากหลายชนิดเลย ใส่ลังไปแล้วก็ห่อผ้าใบสีเขียวๆ วิ่งไม่ด่วนครับ มหาชัย จะลงของให้เราประมาณตี 4นะครับ วันนี้ก็อาจจะได้นอนน้อยนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาในการขับรถเนี่ย นานถึงประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ระยะทาง 450 กิโล ก็วิ่งแบบไม่ด่วนครับนะฮะวิ่งไปพักไปเพราะว่ารถมันหนักหนึ่งอย่างแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ ของเอาไปลงตอนตี 4นะครับ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องวิ่งด่วน รถหนัก ไม่ได้ทำเวลา แล้วก็ลงของตอนตี 4เวลาเหลือเยอะครับ สบายๆ ง่ายๆ ก็ถือว่าชิวๆงานนี้นะครับ วันนี้จะมุ่งหน้าไปมหาชัยด้วยค่ารถ 4,800 บาท น้ำหนักที่บรรทุกไปประมาณ 3 ตัน 800 กิโล ระยะทางในการวิ่ง 450 กิโล ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 2,000 อยู่ประมาณ 2,200 นะครับ เราก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2,600 บาทนะ วันนี้ได้เงินแล้วครับ 2,600 บาทนะครับ ตอนนี้ลูกน้องก็กำลัง คลุมผ้าแล้วก็เตรียมที่จะมัดเชือก ช่วงที่ฝนตกๆเนี่ยนะครับ เวลาขับรถจะต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะ ฝนตกแบบนี้นี่อันตรายนะครับนะฮะอย่าไปไว้ใจเรื่องฝนตกนะฮะ ฝนตกมาดูเลย ฝนตกเนี่ยถนนจะลื่นนะครับ แล้วก็ รถก็อาจจะเบรกไม่ค่อยจะอยู่สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นรถที่บรรทุกเยอะๆด่วนใช้ความเร็วด่วนๆเนี่ยนะครับ ควรที่จะต้องระมัดระวังให้ดี หลังจากที่ผมไปเที่ยวสงกรานต์ หยุดเทศกาลสงกรานต์มาประมาณ1อาทิตย์เต็มๆเลย แล้วก็วันนี้ได้กลับมาวิ่งงานแล้วครับ ได้กลับมาขึ้นงานเป็นเที่ยวแรก ก็รู้สึก เวลาพักผ่อนเนี่ย มันช่วงเวลาเร็วๆจริงๆนะฮะแค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะฮะยังมีความรู้สึกว่า ยังไม่พอเลยอยากจะเที่ยวอีก แต่ว่า มันเที่ยวไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันหมดเวลาเนาะนะครับ หมดเวลาเที่ยวแล้ว เราจะต้อง เหตุการณ์เหตุงานนะครับ เพื่อจะต้องสร้างรายได้ให้กับตัวเองและต้องหารายได้ให้กับตัวเองมัวแต่เที่ยวทะเลถลายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ อ้าวตุ๊กตาตุ๊กตา หันหน้ามาคุยกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวเดินหน้าก่อน เตรียมตัวครับ มุ่งหน้าไปมหาชัยซิตี้ <coughs> วันนี้หนักนิดนึง แล้วก็สูงด้วยนะฮะ ใส่หนักใส่สูง แต่ไม่เป็นไรครับ รถเราปรับแต่งมาเพื่อการใช้งานอยู่แล้วครับ หนักแค่ไหนก็รับไหว อย่าให้เกิน 5-6 ตันก็แล้วกันนะฮะ เอาแค่ 4 ตันกว่าๆพอ <laughs> วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกมากมากเลย ใครที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ เดี๋ยวใกล้หน้าฝนแล้วก็ต้องเปลี่ยนยางกันนิดนึง เพราะยางหน้าเนี่ยเริ่มจะหมดดอกแล้ว ถ้าเราไปใช้ยางหมดดอกไม่ดีนะครับ ยางหมดดอกเนี่ยเวลาเจอฝนแล้วเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะเบรกไม่อยู่แล้วมันลื่น เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเปลี่ยน จะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว ยางของผมก็เอามาจากยางหลังแล้วล่ะครับนะฮะใช้ยางหลัง สลับมาเป็นยางหน้า ยางหลังวิ่งประมาณ 40,000 ถอดออกแล้วก็มาใส่ยางหน้านะครับ ถ้ายางหน้ายังไม่หมดเราก็ขายต่อไปเลย ได้เส้นละ 1,000 บาท แต่ถ้ายางหน้าเราหมดเราก็เก็บเอามาใส่ยางหน้านะวิ่งได้จนโล้นเลย ถ้าว่าวิ่งหน้าแล้งเนี่ยวิ่งได้จนโล้นเลยสบายๆ เพราะว่าผมใช้ล้อหน้า 14ใส่ล้อหน้า 14 ล้อหลังของผมก็ 14 เช่นเดียวกันครับ นาฬิกาปลุกแล้ว ล้อหลังของผมก็ 14 เช่นเดียวกัน นี่ ล้อหลังเป็นเพลาลอยนะฮะ วันนี้จะจัดหนักกันนิดนึง สายย่อสายย่อ โอ้เองไม่ดึงผ้ากลางขึ้นไปนิดนึงอ่ะมันหย่อนนี่น่ะเดี๋ยวมันตีบุบๆน่ะดันขึ้นไปนิดนึงไงผ่าผืนเนี้ยเนี่ยผ่าผืนเนี้ยจับยัดขึ้นไปอีกยัดขึ้นไปอีกหน่อยนึง ยัดขึ้นไปอีกหน่อยอ่ะ เนี่ยเอาขึ้นเองขึ้นเองเหยียบเนี่ยแล้วจับยัดเข้าไปอ่ะ เนี่ยมันหย่อนแน่ๆนะเอาดันขึ้นไปข้างบนน่ะ ดันขึ้นไปอีก เนี่ยเสียบอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยจับเสียบเข้าไปอ่ะ ให้มันตึงๆหน่อยมันหย่อน นั่นแหละ มันหย่อนเกิน วิธีการคลุมผ้าก็ต้องคลุมให้ดีด้วยนะครับ <coughs> ถ้าคลุมหย่อนๆเกินมันไม่ดี เวลาขึ้นของเราก็พยายามตรวจเช็คแล้วก็ตรวจตราดูลูกน้องเราด้วยนะว่าเขาขึ้นของมัดของให้เรายังไงฮะปลอดภัยดีไหม คนขับรถก็ต้องดูแล รถตัวเองแล้วก็ต้องดูแลทรัพย์สินนะอันมีค่าที่เราบรรทุกไปด้วยนะฮะ เราจะต้องดูด้วยตัวเอง ตรวจตารถด้วยตัวเองรถใช้งานก็ต้องตรวจตามันด้วยนะครับ ผมเลือกใช้ Isuzu All New ครับ เป็น Blue Power ตัวนี้ 3,000 นะครับ วันนี้จะจัดหนักนิดนึง ดูให้ดู โอ้3.8 ตันครับ3.8 ตัน 3.8 ตันหนักหนัก สวยไหม หัวเพาสีสวยไหมฮะ หัวเพานี่สีเหมือนสลิมเลย <laughs> สีน่ากินมาก งานหนักครับแต่ว่าไม่ด่วน นะฮะแล้วก็ค่าจ้างวันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2,600 บาท วันหนึ่งทำงานได้ 2,000 วันหนึ่งทำงานได้ 2,000 กว่าบาทแล้วก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับนะฮะก็ต้องพยายามนะครับ คนที่มีอาชีพขับรถเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้ คนที่หันมาเล่นรถคอกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งตอนนี้หน้าจันทบุรีเนี่ยนะครับช่วงที่ผมวิ่งผ่านไปผ่านมาผ่านจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับเห็นรถคอกรถคอกสูงเนี่ยรถบรรทุกที่วิ่งงานเกี่ยวกับงานผลไม้เนี่ยเยอะมากในตอนนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่หน้าผลไม้ หน้าจันทร์กำลังออกนะครับก็จะมีงานเกี่ยวกับ สายบรรทุกนะฮะคนที่มีรถบรรทุกก็จะลงมาอยู่ที่จันทบุรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่จะหันมาลองเปลี่ยนแนวใช้อาชีพนี้ หรือว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับกำลังศึกษาในอาชีพที่เป็นอาชีพคล้ายๆผมก็คือรับจ้าง มีรถรับจ้างเอาไว้สำหรับบรรทุกนะฮะ ก็ลองมาศึกษากันดูเนาะแต่ช่วงนี้นะครับเป็นนาทีทองเลยสำหรับรถที่อยู่แถวๆจันทบุรีนะครับเพราะว่างานผลไม้เยอะแยะมากมายเลยในตอนนี้นะครับส่วนตัวผมเองนั้นผมวิ่งงานให้กับบริษัทก็ไม่ได้วิ่งงาน รับจ้างทั่วไปผมวิ่งงานประจำให้กับบริษัทมันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ลำบากสักเท่าไหร่ งานมันก็จะมีกะมีเกณฑ์มีเวลาของมันอยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ซีเรียสเกี่ยวกับการใช้ความเร็วสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นงานบรรทุกทั่วๆไป แล้วก็เป็นงานที่ รับจ้างทั่วไปเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องมานั่งทำเวลากันนะค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึง แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับฝีไม้ลายมือของเราเองนะครับ ต้องลองศึกษาดูนะ ไม่ยากครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวขอตัวไป เตรียมตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ออกเดินรถ เดินเช็ครถ เดินตรวจตารถ พอรถเราบรรทุกเยอะๆบรรทุกหนักๆเนี่ย เราควรที่จะต้องตรวจตารถด้วยเรื่องยาง น้ำมันเครื่อง เรื่องน้ำเรื่องไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟอะไรตรวจตาได้เราก็ตรวจตาครับ เพราะว่าชีวิตเราฝากอยู่กับรถ อย่าประมาทในการใช้รถรักนะ จุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ ฝากเลยครับ ใครอยากจะเข้าร่วมชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะฮะกดเข้าไปในที่ Facebook เขียนคำว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ ผมจะอยู่ในนั้นครับ ผมเป็นผู้ดูแลชมรมนะฮะ มีตำแหน่งเป็นประธานชมรมของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ bye bye ครับ ฝากด้วยครับ bye bye